อภูตังแปลว่าไม่มีหรือไม่จริง กเถติแปลว่า พูดจา กเถติพูด กเถติแปลว่าทำการพูดจาอภูตัง วจนัง วจนังแปลว่าพูดจาแต่มันละไว้อภูตังว่าอันไม่จริงพูดวาจาอันไม่จริงนั่นเองอภูตังแปลว่าไม่จริง ประโยคบอกเล่า ยาเนนะนัคคลังขัจฉติขัจฉติแปลว่าไปนัคคลังไปสู่เมืองเป็นทุติยาวิภัตติ ชโนชนาชนังชเนชนังเป็นกรรม แปลว่าซึ่งสู่ก็สู่เมืองไปสู่เมืองยาเนนะด้วยอะไรด้วยยานด้วยรถด้วยยานยานยนต์เป็นต้น ถ้าเราจะตั้งคำถามเราก็เปลี่ยน นัคคลังสู่เมืองก็เป็นกะหิงแปลว่าที่ไหน ก็ยาเนนะ กะหิง ขัดชันติขัดชติ แปลว่า ขัดชติแปลว่าไปที่ไหน ด้วยยานนั่นเอง กิ่งเป็นกูหิงกะหังกัตถะก็ได้3ตัว ข้อ3เกนะด้วยอะไร ยาเนนะนัคคลังขัจฉติขัจฉติแปลว่าไปสู่เมืองยาเนนะด้วยยาน ข้อ2เปลี่ยนยาเนนะเป็นเกนะข้อ3นะฮะเป็นคำถามแปลว่าด้วยอะไรเกนะแปลว่าด้วยอะไร ตรงด้วยยานนะตอบด้วยยานนั่นเองก็คือตอบข้างบนเบอร์1ยาเนนะนัคคลังขัจฉติ ข้อ3กะถัง ถามวิธีการ กะถัง นัคคลังขัจฉติ ว่าไปสู่เมืองด้วยวิธีการใดเป็นต้นนะครับ เขตังมหิสังเนติเนติแปลว่านำไป มหิสังแปลว่าควาย นำควายไป สู่นาเขตัง มหิสิเป็นกรรม ละประธานข้างหน้าไว้ เขตังเป็นตัวขยาย SVOCM ประธานละไว้ verb คือ neti กรรมคือ mahisi ที่เหลือคือตัวขยายความก็คือ khetaṃ มหิสังแปลว่าควายนะครับ นำควายไปสู่นา ถ้าเป็นคำถาม กุหิง เอากุหิง กุกะหัง กัตถะ มาเป็นคำถาม เช่น กุหิง มหิสัง ปะระยติ แปลว่านำควายไปที่ไหน โทษที แปลว่า neti นะครับ ก็คือ คุหัง มหีสิ เนติ นั่นเองนะครับ คามัง สู่เมือง ปวิสสติ แปลว่า นำควายเข้าสู่เมือง อาคัจฉติ แปลว่ามา อาคัจฉติ อารามัง คือสู่วัด เคหะโต แปลว่าจากบ้าน มาจากบ้านสู่วัด คเหโต มาจากบ้าน สู่วัด คามังนั่นเอง แปลกิงเป็นอะไรบางอย่าง เกหะโต อารามัง อารามังเป็นกรรม สู่อาราม กัสมา กะละนา กะละนา กัสมาแปลว่าเพราะ กะละนะนาแปลว่าเหตุ เพราะเหตุ ละ กะละนาไว้ หรือแปลว่าทำไมนั่นเอง กะโต กะละนัง เหตุ เท่ากับเหตุ จากไหน โต ปัจจัยใช้ลักษณะนามนามสรรพนาม เป็นเครื่องหมายตติยาวิภัตติ แปลว่าข้างโดย เป็นเครื่องหมายปัญจมีวิภัตติ แปลว่าจากแต่ ยะโต แต่ใด ตะโต แต่นั้น เอโต อะโต แต่นั่น ข้างนั่น อิโต แต่นี้ ข้างใน มัตโต แต่โน้น เอกโต ข้างเดียว อุภโต ข้างทั้งสอง ปะระโต ข้างอื่น ข้างหน้า อัปปะระโต ข้างอื่นอีก ปุระโต ข้างหน้า